แต่ของเรานี่มันเจ้ากรรมนายเวรไหมนี่ ไอ้ผีบ้ามาสาดน้ำกรดใส่ตาพระเฮานี่ ฮะ แม่เพิ่นเมื่อเช้านี่ หลวงปู่ อย่าไปว่ามันเด้อมันเป็นบ้า ดูแม่ดูดิ ไม่สาดน้ำกรดใส่ตาพ่อตาแม่เลยมันจะเป็นไง มันจะว่าไม่อย่างนั้น ไอ้เฮาก็ หงุดหงิดนะเมื่อเช้านี่ไม่รับรองความปลอดภัยนะ บอกทหารแล้วละ หลวงปู่ไม่รับรองความปลอดภัยลูกชายยายนะ บอกทหารแล้วเขากำลังตามล่ามันอยู่ โอ้ยหลวงปู่ มัน อันเป็นบ้าสิอันเขาสีธัญญาอยู่ที่น้ำหามันที่เขาสีธัญญาอยู่โอ้ยอันนั้นเรื่องของนั่นเด้อ เห็นไหมล่ะโอ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยผู้เป็นแม่ ถ้าเป็นบ้ามันก็เป็นบ้ามันก็แก้ผ้าแก้ ผ่อนก็เด่นต้องงงเงมันจะหนีทำไมเวลามันทำผิดแล้วนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันอันนี้มันเจตนานี่ มันเจตนาที่จะทำร้ายคนเพื่อเอาของในนั้นนั่น เจตนามันนะ มันจะฆ่าคนนี้มันก็จะเอาเงินเอาทองงัดเอากุฏิต้องอยู่ในนั้นในนี่มันต้องมีเงินมีทองมันว่า คิดอย่างนั้นแหละ หารู้ไหมว่าวัดนี้ พระไม่ได้จับเงินจับทอง <laughs> ไม่มีสิ่งของในนั้น โอ้ผู้เป็นแม่นี่นะ ก็น่าจะไอ้รู้ อะไรละดีที่บอกว่ารู้ว่าดีนี่รู้ว่าชั่วหน่อยรู้ว่าถูกรู้ว่าไม่ถูกหน่อยหรือว่าควรไม่ควรหน่อยเนาะผู้เป็นแม่นี่ นี่เลยเป็นความหลงอ่ะ เอาน้ำกรดสาดใส่ตาแม่ตาพ่อหรือตาน้องตาหลานให้มันรู้เรื่องไปดิ ใช่ไหมล่ะ โอ้ อย่างมันก็บ้าหมดที่คนในไอ้โลกนี้มันก็ถ้ามันทำอย่างนี้มันก็บ้าหมดที่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละก็เรียกว่าคนมันบ้า ไอ้ผู้ที่นี่แหละบ้านี่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละมันบ้า แยกแยะไม่ถูก มันเอาคืนไม่ได้ไหมล่ะ คนอื่นตายนี่ชีวิตแลกกันได้ไหมล่ะ ฮะ หรือเกิดว่าคนอื่นตายไปนี่หรือเกิดว่าตาบอดตาอะไรไปนี่ เอาคืนได้ไหมล่ะทดแทนกันได้ไหมล่ะ ก็เป็นการเป็นเวรล็อกก็จะว่า จะมาขอขมาเนี่ยโอ๊ยเราไม่ยอมรับ เราพูดให้ฟังตรงนั้น พระพุทธเจ้านี่ประกาศเลยนี่ พวกไม่รู้บุญไม่รู้บาปนี่ พระพุทธเจ้านี่ห้ามเลยนะ พระองค์แสดงถึงจะไม่มีในคำบัญญัติแต่พระองค์แสดงให้เห็นเลยนี่ ในสมัยที่พระเทวทัตนี่จะไปกราบขอขมาพระพุทธเจ้า เบิ้ลไปสุดท้ายลูกศิษย์ลูกหาหามไปนั่น เศรษฐแก้หามไปป่วยหนักนั่น พระนนท์ กราบทูลพระเจ้า พระเจ้าข้า พระเทวทัตใกล้เข้ามาแล้วนะพระเจ้าข้า ไม่มีทางอานนท์เห็นไหมล่ะ พระเทวทัตจักไม่เห็นพระพักตร์เราตถาคต ใกล้มาแล้วนะพระเจ้าข้าใกล้แล้วพระเจ้าข้าไม่มีทางอานนท์ ในด้านไหนล่ะพ่อเราสอนพวกเราขนาดไหนล่ะไอ้พวกที่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปไอ้คนที่ชั่วๆนี่ท่านห้ามรับการขอขมา ดูเข้าใจยัง แสดงให้พวกเราเห็นชัดเลย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็รับการขอขมาจากพระเทวทัตแล้วสิ นั่นแสดงโปรดพวกเราอย่างชัดเจนเลยนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันถ้ามันชั่วแล้วไปขอขมาทำไม มันนี่ประโยชน์เนี่ย ยุติ ใกล้เลยนะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้ถึงหน้าเชตวันมหาวิหารแล้วพระเจ้าค่ะไม่มีทางอานนท์ใกล้ขนาดไหนก็ตามพระเทวทัตจักไม่เห็นพระพักตร์เราตถาคต เรื่องไหนล่ะนวลธรณีก็กระเทือนเลื่อนลั่นที่สามแดนโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่นแผ่นดินแยกนั่นสู่พระเทวทัตโน่น ลงนรกดิบตกนรกดิบ ดูต้องเข้าใจด้วยนั่น มีนางใครล่ะที่ตกนรกดิบมีนางมัลลิกาหรือไง เมียของนันทิยเศรษฐี มีสุปพุทธะ แล้วก็มีพระเทวทัตแล้วใครบ้างล่ะ พระนาง จินจมาวิกาเนี่ย ตกนรกดิบนะ พวกนี้ธรณีสูบไปปั๊บลงดิบๆเลยสดๆร้อนๆเลยคือทรมานชนิดที่บอกว่า ไม่มีความทุกข์ใดๆในสามแดนโลกธาตุทุกข์เท่ากับมหาเวจีนรกนั่นเรื่องของเรื่องนั้น นี่ตกนรกทั้งดิบ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็น่าจะเข้าใจด้วย ถ้าเป็นแม่ดีก็เหมือนพระนางแกนธานี่ เมียของพระเจ้าพิมพิสาร เห็นไหมเนี่ย ขนาดนี้ พวกหมอนี่ทำนายว่า เด็กที่อยู่ในครรภ์ของพระนางแกนธาหรืออะไร มหาแกนธาเนาะเมียพระเจ้าพิมพิสารเนาะ ขนาดที่คณะพราหมณ์นี่ หมอดูนี่ทำนายว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ของพระนางจันทานี่ จะเป็นเด็กที่เลวที่สุด จะโค่นบัลลังก์ฆ่าพ่อฆ่าบิดา พระนางจันทาโน่น พอรู้ว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์เป็นเด็กที่ไม่ดีขึ้นไปในภูเขาโน่น เอาเถาวัลย์รัดเพื่อจะรีดลูกออกมา แน่ไหมอ่ะ เธอเห็นแก่ส่วนรวมไหมยอมตกนรก เพราะเด็กคนนี้เกิดมามันจะยุ่ง ทำลายคนดี ทำลายพระราชบิดา ทำลายพระโสดาบันคือพระเจ้าพิมพิสาร เก่งไหมล่ะ นี่แม่ที่เลิศแม่ที่ประเสริฐ ข้าพเจ้ายอมตกนรก รู้ใช่ไหมรู้จักแยกแยะชั่วดี นี่แม่ที่ดีไม่ใช่แม่เอาปี เข้าใจยัง ระดับไหนล่ะ เสียดายว่า พระเจ้าพิมพิสารเสด็จตามไปเจอพอดี ปอประโลมพระนางจันทา ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปเชื่อมาก เด็กที่เกิดมานั้นมันขึ้นอยู่ที่การสอนของพวกเรา งั้นเวลาที่คลอดออกมาเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ ว่าอชาติศัตรู ผู้ที่ไม่เป็นศัตรูกับใคร เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงก็ตามกรรมก็คือกรรมลูกไม่ได้เกี่ยวกับชื่อหรอก เห็นไหมเราตามหาบัวเราเทศนั่น หนูมันชื่อพรหมมันอยู่มหาเวจีนรกโน่น <laughs> มันชื่อเทวดามันเป็นยมอยู่มหาเวจีนรกโน่นวะ มันชื่อไอ้เลิศมันเป็นจมมหาเวจีนรกโน่นวะ นั่นมันชื่อมหาเศรษฐีมันเป็นยาจกขอทานไปหาขอเขากินอยู่นั่นวะมันชื่อไอ้ดีมันเป็นคนชั่วอยู่ในคุกเต็มหมด <laughs> เข้าใจยัง นั่นเป็นอย่างนั้นแหละ นี่ไม่รู้จัก แยกแยะแล้วรู้จักแยกแยะจริง ลูกดีลูกไม่ดีก็ต้องรู้ดิ แล้วไปทำลายคนอื่นแก้ไขได้ไหมล่ะ คือคนอื่นก็ตายไปไปฆ่าคนอื่นล่ะมันแก้ไขได้ไหมมันแลกได้ไหมล่ะ ไอ้ก็บอกเป็นบ้ามีบัตรบ้าโอ้ยยังก็ทำได้เนี่ยพวกนี้ก็ทำได้หมดนี่ ไปทำบัตรบ้าไว้ที่ นั่นบ้าเพราะแกล้งบ้า ไม่ได้บ้าจริง เราต้องเข้าใจด้วย คนบ้าจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นี่เรียกว่าแกล้งบ้า พวกนี้มันแกล้งบ้าเพราะอะไรเพราะมันเป็นคนชั่ว มันไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปเขาเรียกว่าแกล้งบ้า อยากจะทำชั่วอะไรมันก็ทำไปทำไปทำไปนี่เขาเรียกว่าแกล้งบ้า เดี๋ยวพวกเราไม่เข้าใจที่ใช่ไหมล่ะไอ้แล้วก็เอากินยา บ้าก็ให้บัตร คนบ้า ฆ่าคนไม่ผิดโอ้ยอย่างนั้นก็ทำบัตรคนบ้าไว้เลยทุกคนนี่ พระไม่ดีก็ทำบัตรบ้าไว้เลยนั่นน่ะคนไม่ดีก็ทำบัตรบ้าไว้เลยนั่นน่ะ ไหนคนดีก็นั่งให้มาฆ่าหมดนั่นทั้งประเทศนี่หรือทั้งโลกนี่ก็จบไปตรงนั้นน่ะ มันไม่มีในหลักคำสอนนี่ ถึงแยกแยะที่ เห็นว่าพระก็ต้องวางวางก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่วางในสิ่งที่สมควรวางที่ สิ่งไหนที่ไม่สมควรวางสมควรยึดควรถือก็สมควรยึดความสมควรยึดควรถือก็ยึดก็ถือไว้ที่ นั่นเรื่องของเรื่องเห็นไหมพระพุทธเจ้าให้ยึดหลักธรรมหลักวินัย ให้ยึดคุณงามความดีให้ละสิ่งที่สมควรละก็คือบาป ให้ละบาปยึดดี ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าให้ละหมดนี่ให้วางหมดนี่ มันเป็นบ้าหรือพวกเรานี่เรียนไม่ถึง เรียนไม่จบทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติเนี่ย จะบอกว่า หลวงพ่อน้อยนี่โกรธตาหน้าแดงหน้าดำโอ้แล้วก็ได้ใครจะคิด นี่เรานี่เพ็ญ15 ค่ำปีพ.ศ. 2545เราทุกข์มาก ตั้งแต่เป็นฆราวาส เมื่อทราบว่ามรรคผลปณิพพานมี เตรียมตัวที่จะออกจากกองทุกข์ เพื่อโค่นวัฏฏะ เข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชาอุปสมบท สู้ทุกข์สู้ยากตามป่าตามเขา จนถึงเพ็ญ15 ค่ำปีพ.ศ. 2545เราเตรียมพร้อมที่จะโค่นวัฏฏะ แต่หากจิตหนึ่ง มีความเมตตาสูงห่วงคนดี เห็นไหมล่ะจิตเรานั่น แล้วด้านไหนล่ะเราก็จิตผู้ดีนี่จิตคนดีนี่ไม่ได้ว่าจิตอปีนี่ เรานี่มันเป็นมาระดับไหนล่ะเรารู้ของเรานี่ เราทุกข์ยากมาก เราไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิด เตรียมพร้อมที่จะโค่นวัฏฏะ เพ็ญ15 ค่ำเดือน10ปีพ.ศ. 2545ปานนั้น จิตมันยังวกกลับมาเพื่อปกป้องคนดี เห็นไหมล่ะ เอ๊ะถ้าเราจะตัดสินปัญหาเข้าสู่นิพพาน เหมือนการเห็นแก่ตัวนะ และคนดีเยอะๆแหละ ต้องตายฟรีใช่สัตว์โลกเกิดตามกรรมอยู่ตามกรรมตายตามกรรมเตพระพุทธเจ้าเอาปัจจุบันนี้ ถ้าว่าสัตว์โลกอยู่ตามกรรมตายตามกรรมพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นทำไม สมควรที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลให้เข้าสู่ไปพระพุทธเจ้ามีประโยชน์หรอก นี่คือสัตว์โลกอยู่ตามกรรม นั่น ทำไมต้องคอยพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ที่มาตรัสรู้สอนสั่งสัตว์โลกเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ถ้าว่าสัตว์โลกเกิดตามกรรม นั่นก็นั่งอยู่เฉยๆที่ไม่ต้องมีพุทธเจ้าอะ กรรมที่จะฆ่ากันก็ปล่อยมันฆ่ากันกรรมที่จะสิ้นกิเลสก็ปล่อยสิ้นกิเลสไปที่ พวกเรามันว่ามันเรียนไม่จบนี่ หัดมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลก้าวไกลบ้างดิ รู้จักผิดชอบชั่วดีระหว่างแม่ ระหว่างพ่อระหว่างลูกที่ หลวงปู่ขาวนั่นได้จะเห็นไหมล่ะ ท่านแยกแยะถูก ลูกเราเยอะนั่น มันได้เลือดอีอปี มันได้เลือดแม่มัน มันได้เลือดอิสระเนคันเคียว มันไม่มีเลือดพ่อมัน ดูที่หลวงพ่อขาวนั่นเราอยู่นั่นเก่งไหมล่ะ เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งองค์หลวงตาบัวยกต้องสรรเสริญ บ้าด้วยพวกเรามันเรียนไม่จบเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันไม่อาจนี่ไม่หารนี่มันอาจหารแต่สิ่งที่เลวทรามสิ่งที่อปีมันอาจหารนี่ทั้งพระทั้งวาจกาเราเป็นอย่างนั้นเนี่ย รู้จักแยกแยะที่ สิ่งไหนใช่สิ่งไหนไม่ใช่สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร เราเตรียมพร้อมที่จะโค่นวัดตาย ป่านนั้นจิต นั่นยังมีความสำนึกรับผิดชอบ นี่เราไปคนเดียวนี่มันก็ไปได้ ทุกกาเวลาเป็นอากาลิโก แต่ว่านี่ เสร็จโลกจะอยู่ไง ดูที่จิตเราขนาดนั้น เมื่อเป็น15ค่ำเดือน10ปีพศ2545นี่ประตูปณิพานนี่เห็นแล้วเมืองปณิพานนี่ ป่านนั้นจิตยังประวัติคืนมาสู่ทางโลกเพื่อปกป้องคนดี เห็นไหมล่ะ เราจะไปพระนิพพานนี่ก็เหมือนกันเห็นแก่ตัวดูที่เราเนี่ย เราจะปกป้องคนดีสักชาติก็ยังดี เกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ดีไหมเห็นไหมล่ะ เติบใหญ่มีวาจาสิทธิ์ สั่งการได้คนชั่วทำลายหมด พระชั่วทำลายหมด เห็นไหมล่ะ ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ด้วยคุณสมบัติของผู้ดี เลือดดี เห็นไหมล่ะ เราพร้อมหมดนั่นไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้า เอ๊ะเท่าตระกูลราชามหากษัตริย์ต้องกว่าที่จะเติบใหญ่ เข้าสู่พระครรภ์มารดา คลอดออกมากว่าที่เติบใหญ่อุ้ยคนดีถูกฆ่าไปเยอะแล้วดูที่ ระดับไหนล่ะระดับห่วงโลกห่วงสงสารระดับไหนจิตต้องบุกขนาดนั้นน่ะ เอ๊ะเป็นเทวดาดีกว่าว่า นั่นเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุม ผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพอยู่ใกล้กับมนุษย์ที่สุด คนไหนมันชั่วปั๊บ จะกำลังจะฆ่าคนดีปั๊บเข้าไปจัดการเลยฆ่ามันทิ้ง ดูที่จิตเรานะ แยกร่างไว้ ถ้าคนไหนมันทำชั่วปั๊บ พอเทวดานี่แยกร่างได้ไวนี่จิตไวนี่ นั่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขณะจิตถึงแล้วปั๊บ อันนั้นกำลังจะเงื้อดาบหรือกำลังจะทำชั่วตายก่อนแล้ว เราคิดว่าเรา ในด้านไหนล่ะจิตเรานั่น ห่วงคนดีห่วงโลกห่วงสงสารระดับไหน พวกเราไม่คิดผิดนี่ เห็นไหมหลวงตาบัวเรานั่นน่ะ วันที่ องค์ท่านจะเข้าสู่นิพพาน เวียงจิตถึงไหนล่ะ โน่นถึงหลวงปู่จันทร์ศรีวัดโพธิสมภรนู่น เห็นหลวงปู่จันทร์ศรีเทศไหมล่ะ ตาไปหาปั๊บ นะ ท่านอยู่ดูแลลูกหลานนะ ผมไม่เกิดอีกนะ ผมไปแล้วให้ท่านดูแลลูกหลานด้วย เห็นไหมล่ะ นี่ผมไม่เกิดอีกผมจะไปพระนิพพานแล้ว ดูที่การเหวี่ยงจิต คือการกากัปกิริยาแห่งการที่จะนิพพานเนี่ย พระผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ และด้านไหนเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตดูดิเหวี่ยงจิตหาแม่ชีแก้ว แล้วด้านไหนล่ะแม่ชีแก้วเห็นปั๊บ บอกแม่ชีแก้วเนี่ยพ่อลาก่อนนะ พ่อจะเข้าสู่นิพพานแล้ว มาให้ทันนะ ถ้าไม่ทันก็พ่อไปก่อนนะเห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ ระดับผู้ที่สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณ นี่เป็นการเบี่ยงจิต ลังบั้นปลายสุดท้ายพุ่งจิตไปจุดนั้นจุดนี้ แล้วก็รวมพลังจิตไว้ที่ จุดที่สมควรแห่ง ที่จะมีครูบาอาจารย์ออกสงเคราะห์สงหาโลก และด้านไหนหลวงตาบัวเรา และด้านไหนหลวงปู่ล่าไอ้หลวงปู่มั่นเรา เวียงจิตรอบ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 ไปพุ่งไปจุดนี้สำคัญแล้ว ที่จะทำให้ศาสนาเจริญพอพุ่งจิตไปสักพัก เสร็จปั๊บเรียบร้อยเสร็จปุ๊บปั๊บเรียบร้อย ดึงกำลังจิตคืนนั่นเรียกว่าลังจิตเข้ามารวมลงปัจจุบัน และก็ทำอากัปกิริยาแห่งการเข้าสู่พระนิพพาน วางเพิบดับพับพร้อมดับวิญญาณเสร็จเรียบร้อย นั่นบรรพสุดท้ายผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอย่างนั้นไอ้พวกเรามาเรียนไม่ถึง มาเรียนไม่จบทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นแหละ ภาคปริยัตินั้นเป็นเพียงแผนที่ถ้าเราไม่แตกฉานมันก็ไปไม่ได้ มันก็อยู่แค่นั้น ดูที่พระพุทธเจ้านี่ทำไมจึงเข้ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติ นี่จะบอกว่าชมฌานเป็นการใหญ่ไม่ใช่ ไปชมทำไม เสวยทำไม นั่น สิ่งที่สำคัญกว่านั้น ลึกๆภายในใครจะทราบได้เพราะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องอจินไตย ว่าพระองค์ทำอากัปกิริยาเข้ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติก่อนที่จะดับขันธ์เข้าสู่มหาปรินิพพาน พระองค์ทำแบบนี้เพื่ออะไร คือต้องเข้าใจด้วยที่ ในด้านไหนล่ะ นั่นต้องพุ่งไปจุดนั้นต้องพุ่งไปจุดนี้ นั่นไปสอนจุดนั้นทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพใครจะทราบได้ล่ะ นี่วิสัยของพระพุทธเจ้านี่ ใช่ไหมล่ะเป็นวิสัยที่เหนือกามภพรูปภพและอรูปภพที่จะเข้าไปก้าวก่ายในจิต หรือในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้ นี่ขนาดวิสัยของพระพุทธเจ้า นี่วิสัยของพระอรหันต์ ไม่มีใครทราบได้ พระท่านทำอะไรท่านเสวยอะไร วิสัยของผู้อยู่ในฌานในญาณไม่มีใครทราบได้ ว่าท่านเสวยอะไร เราต้องเข้าใจด้วย แม้แต่วันที่ หลวงปู่เบื่อเต็มที่ที่จะโค่นวัฏฏะ ปานนั้นความห่วงหาอะไรอาวรณ์ ของเราก็ยังมีอยู่นี่ เป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมกันนะบ้า ถ้าพระมันทำไม่ดีจัดการมันเลย ถ้าอุบาสกอุบาสิกาคนไหนไม่ดีจัดการมาเลย ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งดูที่ เอาไว้ทำไมมันนี่ประโยชน์ เห็นไหมล่ะจะคอยพวกพญายมนายนิรบาล ทั้งสองก็อยู่ตามกรรม มาอย่างนี้เราก็ทราบ ใช่ไหมล่ะ ท่านก็อยู่ตามกรรมของท่าน ท่านก็เป็น อะไรแหละก็เรียกว่า เป็นผู้ยี่ที่มีกรรมที่ ต้องชดใช้หนัก เหมือนกัน เหมือนเป็นผู้คุมเรือนจำอย่างนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับคนอยู่ในคุกในตาราง พญายมนายนิรบาลก็เปรียบเสมือนผู้ที่อยู่ในนรกก็เหมือนกัน ท่านก็อยู่ตามกรรมของท่าน ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเหนือกรรมได้แต่เทวดาพอได้นี่ นั่นเราพิจารณาแต่ท้องเรา เอ๊ะเป็นเทพเจ้าชั้นจาตุมดีไหมทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ ยังพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปได้ ถ้ามีพระทำลายศาสนาจัดการมาเลย ดูจิตเราที่พูดถึงเป็น15 ค่ำเดือน 10ไงปีพ.ศ. 2545ขนาดเบื่อเต็มที่นะเตรียมพร้อมที่จะโค่นวัฏฏะ ป่านนั้นจิตยังประวัติในความเมตตาแก่สัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลกหลวงปู่ระดับนั้น ศาสนาไม่มีใครดูแลรักษา เราจะปกป้องพระพุทธศาสนาสักชาติก็ยังดี ก่อนที่จะตัดสินปัญหาเข้าสู่นิพพานดูที่ระดับไหนล่ะ เพียง15 ค่ำเดือน 10ปีพ.ศ. 2545มีใครกล้าพูดมีใครกล้าแสดงเรื่องผมไหมล่ะ เราพูดเราแสดงให้ฟังก็ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยการที่จะปกป้องคนดี ต้องการที่จะทำลายความชั่วช้าลามกจกเปรต เน้นความละเอียดมีทั้งภายนอกและภายใน ปานนั้นยังประวัติ ขนาดนั้นเมื่อเป็น15ค่ำเดือน10ปีพ.ศ. 2545ตอนแรกก็จะเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ โอ้ กว่าที่จะเข้าปฏิสนธิในพระครรภ์มารดา กว่าที่จะคลอดออกมาดูที่ คนดีตายไปเยอะแล้ว กว่าที่จะได้นั่งบัลลังก์ครองบัลลังก์ นั่นน่ะ เป็นในหลวงเป็นกษัตริย์ โอ้ยกว่าที่จะโตคนตายเยอะแล้วอุ้ยช้าช้าช้า เฮ้ยเป็นเทพเจ้าฉันจะตูมดีกว่าใกล้กับมนุษย์นี่เห็นไหมล่ะ แต่ใครปุ๊บปั๊บมันเกิดนี่เป็นโอปปาติกะนี่พอตายปั๊บเกิดปั๊บ โตทันทีโตทันทีทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพเพราะเรื่องถึงบุญตัวเองตลอดนี่ หน้าที่ของเรา พระไม่ดีจัดการเลย อุบาสกอุบาสิกาไม่ดีจัดการเลยคนไม่ดีจัดการเลย ถ้าคนคนนั้นที่จะไปฆ่าคนชั่วที่จะไปฆ่าคนดีคนชั่วพวกนั้นที่จะไปฆ่าคนดีจัดการมันก่อนจัดการฆ่ามันก่อนดูที่รอบชีวิตของเรา ดูที่ห่วงคนดีขนาดไหน ดูที่จิตหลวงปู่นั่น เคยได้ยินได้ฟังไหม มีพระรูปใดเคยเทศไหม นั่นเรื่องของเรื่องมัน ปุ๊บปั๊บไป เฮ้ยฤทธิ์ยังไม่มากเท่าไหร่ ขึ้นไปชั้นดาวดึงส์ดีไหมนั่น ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพกว่าชั้นจาตุม ขณะจิตเดียวก็ถึงแล้วนี่ แต่คนไหนทำไม่ดีก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยฤทธิ์ทำไมมากเท่ากับชั้น ยามาเห็นไหมล่ะ ไปยามาดีกว่ามั้งดูที่ ชั้นยามาทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพ ถ้าคนไม่ดีกำลังจะทำร้ายคนดีจัดการมาเลยฆ่ามาเลย เห็นไหมล่ะ ดูที่จิตเรานั่นห่วงคนดีขนาดไหน เราเกลียดคนชั่วที่สุดเกลียดความชั่วที่สุด เรามีของเรานั่นน่ะลึกๆภายในจิต ทั้งที่จะเตรียมพร้อมโค่นวิชาโค่นวัฏฏะมันไม่ยอม เพราะยังห่วงคนดีอยู่ นี่จะบอกว่าแล้วพวกปฏิบัติธรรมจะบอกว่าไอ้หลวงพ่อน้อยเนี่ยเอาอะไรมาพูดยังห่วงหน้าพะวงหลังจะสามารถวางได้ยังไงก็แล้วแต่ใครจะคิดพูดให้ฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้าสะอาดสะอ้าน ไม่ใช่เรื่องว่าที่จะเป็นของง่ายๆอย่างนั้นก็เป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเลยสิ บวชมาปั๊บเป็นพระอรหันต์หมดปั๊บหรือปฏิบัติธรรมปั๊บเป็นพระอรหันต์หมดปั๊บเลยที่ ไม่ใช่ของง่ายอย่างนั้น พวกเราคิดผิด ระดับไหนล่ะ โอ้พระพุทธเจ้าต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วน พระเรานี่ ระดับไหนล่ะ ก็ดูที่จักขูแตก พระจักขุบาล ระดับไหนล่ะระดับนี้ ทุบขาตัวเองขาหักแขนหัก ทุบแขนทุบขาตัวเองเพื่อเป็น ประกันในการที่จะทำจิตภาวนาขั้นสุดยอด นู่น โดนเสือคาบอยู่ก็มีโดนงูรัดอยู่ก็มี ศึกษาดูที่ ระดับไหนล่ะ ฝ่าเท้าแตกก็มี คานเหมือนกับ บุ้งกับตัวบุ้งตัวหนอนในทางจงกรมก็มี ศึกษาดูที่ไอ้พวกเรานี่มันศึกษาไม่จบนี่ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ชั้นยามาดีนะเราว่าเห็นไหมล่ะ อยู่ในชั้นยามา มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพกว่าชั้นดาวดึงส์ เข้าดุสิตดีนะว่า เห็นไหมดุสิตนี้อุ้ยอานุภาพมากเป็นที่ศูนย์รวมแห่งพวกกายทิพย์ที่สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณเอตคะผู้เลิศแล้วเป็นการปรารถนานั้นๆนี้จะอยู่ในชั้นดุสิต เฮ้ยยังไม่เข้าท่ามั้งว่า ยังไม่ฤทธิ์มากเข้านิมมาเจ้าวะนี่คือ นิมมานี่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพมาก นิรมิตอะไรก็ได้ เห็นไหมล่ะ นั่นแหละนิรมิตสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมาประหัตประหารคนชั่วให้หมดทั้งโลกเอ้ยไปชั้นนิมมาดีกว่ามั้ง เห็นไหมล่ะหมุนไปอย่างนั้น เอ๊ะไปปรนิมดีกว่ามั้งเห็นไหมล่ะ มันจะสุขสบายกว่า ชั้น นิมมา เอ้าสุขสบายเกินไปก็ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะเข้าสุทธวาสดีไหมก็ฤทธิ์เดชมากเหมือนกันนะ จะกลับมาปกป้องพระพุทธศาสนาได้นี่อยู่สุทธวาส5ชั้นนี่ อยู่ชั้นไหนก็ได้ใน5ชั้น ดูที่ การเหวี่ยงของจิต พูดให้ฟังพูดถึงจิตที่มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งกลางโลกรูปโลกและรูปโลกดูที่จิตหลวงปู่ แล้วด้านไหนล่ะ ดีแก่พวกเรานี่โอ้ยมันเป็นความคิดตื้นๆนี่เป็นการเห็นแก่ตัวนี่ ขนาดความคิดหลวงปู่ดูที่อย่างนั้นหลวงปู่จะสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาสถาบันเลย ลูกเข้าใจด้วยที่ จะวางเหรอ นี่หลวงพ่อน้อยวางไม่ได้ก็จะว่า ก็ยอมรับหมดนั่นแหละ จะพูดอะไรจะพากันว่าอะไรคือยอมรับยอมเป็นกระโถนยอมเป็นแผ่นดินยอมเป็นแผ่นน้ำ เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาและสถาบัน เราเกลียดนี่เรื่องความชั่วนี่คนชั่วเราเกลียดที่สุด ผู้เป็นแม่ก็น่าจะเข้าใจบ้าง ผู้เป็นวงศาคณาญาติก็น่าจะเข้าใจบ้าง ไม่รู้บุญไม่รู้บาปเฉย สิ่งไหนที่ใช่สิ่งไหนที่ไม่ใช่คนต้องรู้บ้างดิ